คุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วค่ะต้องยอมรับนะคะว่าหลังจากที่ดาราหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะออกมายอมรับนะคะว่ากำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับสาววิกกี้ซึ่งเป็นแฟนสาวนอกวงการค่ะด้วยการออกมาประกาศข่าวดีนะคะว่าจะมีการเข้าพิธีแต่งงานกับวิกกี้แฟนสาวเนี่ยในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วนะคะซึ่งพิธีเนี่ยก็จะเป็นการจัดแบบในครอบครัวส่วนตัวค่ะเพราะว่าจะมีการเชิญแค่เพื่อนคนสนิทหรือว่าคนที่สนิทเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าอยู่ในสถานการณ์โควิดค่ะก็ไม่อยากจะเชิญคนเยอะนะคะแล้วไม่พอค่ะพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยยังมีการลงรูปตอกย้ำความหวานด้วยการสวมแหวนให้สาววิกกี้โดยมีการระบุข้อความนะคะบอกว่าเคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดได้มีการสวมแหวนจริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับอ้าว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงค่ะแทบจะทั้งวงการรวมไปถึงแฟนคลับนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะแต่คุณผู้ชมคะมีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่านั้นอีกค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงก็คือสาววิกกี้นะคะโดยได้มีการระบุข้อความเอาไว้บอกว่า สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเวีย เอ่อเหมือนมีเป็นบทสนทนานะคะเวียเนี่ยบอกว่าพี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมก็เลยถามพี่เจ้าหน้าที่แบบนี้พี่ตั๊กเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆวิกกี้ก็พูดไม่ออกแล้วก็บอกไอ้ก้าวแล้วก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะคะย้อนกลับไปเขาบอกว่าขอย้อนกลับไปตอนเวลา เก้าโมงสิบเก้านาทีเขาบอกว่าน้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะสองคนห้าห้าผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ๋อพี่ตั๊กห่างไปสามโลไอ้ก้าวบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับสั้นๆเลยที่ไหนเจอกันขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีๆที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากๆครับอ่าพี่เวียร์เขาก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนึงจริงๆนะคะแล้วก็เชื่อค่ะว่าสองคนนี้เนี่ยตื่นเต้นมากจริงๆนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม